สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ รัฐพามาที่แปลงสาธิตนะคะ แปลงมะเขือเปราะค่ะปลูกอยู่ที่ อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ แปลงเดียวกับข้าวโพด นะคะ วันนี้ละ เรามาทำการฉีดครั้งแรกนะคะ อันนี้มะเขือประมาณสองอาทิตย์นะคะสองอาทิตย์ ใบเขาเริ่มแตกนะคะเพราะโดนฝน เราใช้ซุปเปอร์ไมโครมิกแล้วก็ไฮเปอร์พาร์ทวันพาร์ททูไปเนี่ยเพื่อที่จะไปเร่งราก อ่าแล้วก็ ทำให้พืชอ่ะหากินแล้วก็ดูดอาหารได้เต็มที่นะคะ ทำให้ใบ สมบูรณ์ลำต้นสมบูรณ์ แล้วก็จะทำให้นะคะพืชเร่งดอกดึงช่อเพิ่มน้ำหนักนะคะ ผิวของมะเขือ รสชาติก็จะกรอบแล้วก็ผิวสวยนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะเจ้าของสวนนะคะคุณเล็กกำลังทำการฉีดพ่นมะเขืออยู่ นะคะ วิธีการฉีดก็ให้เป็นละอองฝอยที่สุด นะคะ เป้หนึ่งยี่สิบลิตรเนี่ย เราผสมซุปเปอร์ไมโครมิกของเราไปแค่ช้อนเดียวนะคะ ช้อนเล็กๆเอง แล้วก็ไฮเปอร์พาร์ทวันพาร์ททูเนี่ย ไฮเปอร์พาร์ททูนะคะสองจุดห้าซีซีไฮเปอร์พาร์ทวันเนี่ยอยู่ที่สิบห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ ในการฉีดพ่น ไฮเปอร์พาร์ทวันพาร์ททูนี่จะฉีดครั้งละเอ่อหนึ่งเดือนครั้งหนึ่ง นะคะ แต่ตัวซุปเปอร์ไมโครมิกนี่คือฉีดพ่นทุกเจ็ดวันนะคะ เพื่อเร่งการเติบโตนะคะทำให้พืชของเราเนี่ย โตวันโตคืน แล้วก็อายุของการเก็บเกี่ยวเร็วขึ้น แล้วก็ยืดอายุได้นานขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ เห็นไหมคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะประมาณ เอ่อ ไร่สองไร่กว่านะคะ ที่ปลูกมะเขือ อ่าประมาณพันต้น น่าจะถึงนะคะ เนี่ยประมาณ ประมาณพันต้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ความ เอ่อ คืบหน้าการเติบโตของเขาอีกเจ็ดวันนะคะ ดูพร้อมกับข้าวโพดด้วยนะคะเพราะข้าวโพดก็ปลูกพร้อมกันกับมะเขือ นะคะ แต่ว่า มันจะแตกต่างกว่าเดิมแค่ไหน เดี๋ยวเราพิสูจน์กันค่ะ สวัสดีนะคะ